มีราคาลดพิเศษด้วย
ครับ
ก็คือคำถามต่อไปครับผม วิธีการแต่งกวีนะครับ มีของพี่บูด้าโดยส่วนตัวแล้วมีแบบไหนบ้าง
ก็จริงๆถ้าเอาเฉพาะอย่างเล่มนี้นะครับ มันก็คงจะเหมือนกับตอนที่เราได้ยินเรื่องวานบูด้านั่นแหละ
ครับผม
ก็คือว่าเรารอให้มันมีมีอยู่สองสองอย่างนะครับของผมก็คือว่าผมไม่ได้ไม่ได้เก่งแบบไวยากรณ์ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะงั้นกลอนที่เป็นแบบกลอนแปดกลอนอะไรต่างๆที่เป็นแบบหลักวิชาเนี่ยเราก็ เราก็ไม่ค่อยได้นะฮะจริงๆแล้วแต่เรารอเรื่อง
ครับผม
เอ่อเรามีผลกระทบจากเรื่องสังคม
ครับ
บางทีเราไปเจออะไรที่เป็นผลกระทบจากสังคมภายนอก มันกระทบ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็ เขียนเป็นกวี หรือว่าจดบันทึกเก็บเอาไว้ คราวนี้ปกติเราจบศิลปะมาใช่ไหมฮะเราจบจิตรกรรมจบอะไรต่างๆมา มันช้า บางทีเราเห็นอย่างเอาง่ายๆครับผมยกอ่านให้ฟังบทหนึ่งแล้วก็จะพอจะอธิบายคำถามนี้ได้ <coughs> เดี๋ยวนะครับแป๊บ โอเค นะที่บทบทนี้สั้นๆนะครับชื่อว่าภายในซาก ทันทีที่แสงไฟดวงใหญ่ฉายแวบวาบ บ้านเรือนพังพินาศ เธอเธอเห็นคลังอาวุธหรือไม่ในโทรทัศน์ ภายใต้กองซากปรักหักพังนั้นมีสิ่งใด ศพเด็กใช่ไหมที่อยู่ในซาก ศพของแม่ใช่ไหมที่อยู่ในซาก ศพของพ่อใช่ไหมที่อยู่ในซาก หรือเป็นศพของผู้ที่ปรุงอาหารกลิ่นหอมกรุ่นเมื่อวันวาน ศพของผู้ที่สอนให้อ่านเขียน ศพของเหล่าผู้นั่งเรียน ศพของผู้ภาคเพียรที่จะรัก เธอเห็นหรือไม่ หากแต่ฉันไม่เห็นสิ่งใดในจอโทรทัศน์ ฉันไม่เห็นคลังอาวุธ ฉันไม่เห็นศพของผู้ก่อการร้าย เธอเห็นเหมือนฉันหรือไม่ นั่นศพเด็กใช่ไหมที่อยู่ในซาก อันนี้คือบทที่ชื่อว่าภายในซากครับ ตอบคำถามของออดี้ก็คือว่า เราดูทีวี ในขณะนั้นมีสงครามอิรัก อยู่ในทีวี แล้วปกติเวลาที่เราเห็นภาพข่าว ใน ซี เอ็น เอ็น หรือต่างๆเนี่ย เวลาเราเห็นการรบใช่ไหมฮะพอเขาบอกว่าตรงนี้ตรงนั้นโดนโจมตีโดนทิ้งระเบิดเราก็จะเห็นแสงแวบแวบวับวับ เหมือนเป็นตรงนั้นเป็นโดนระเบิด
อืมอืม
แล้วเราก็จะข่าวก็จะบอกว่า นั่นคือการโจมตีผู้ก่อการร้ายนั่นคือการทลายคลังอาวุธ ของผู้ก่อการร้ายของอะไรต่างๆของฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นภาพผู้ก่อการร้ายครับออดี้ เราดูทีวีเราเคยเห็นแต่แสงแวบๆวับๆแล้วในช่วงเวลาเดียวกันมันมีหนังสือสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์หนึ่งเล่ม
ไม่เห็นหน้าเลย อ่า
หน้าปกนะฮะ มันกลายเป็นหน้าเด็ก
อืม
ซึ่งโดนสะเก็ดระเบิด และเลือดเต็มเลยฮะ แล้วก็ในเล่มนั้นเนี่ยมันพูดถึงศพมันจะมีศพของเด็กศพของประชาชนอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นคนอิรัก นั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะ
ครับ
เราไม่เห็นอาวุธเราไม่เห็นก่อการร้ายอะไรเราไม่เห็นเราเห็นศพเด็กมากกว่าเราเห็นศพคนอื่นมากกว่า
ครับผม
แต่คราวนี้ไอ้ความรู้สึกที่มันกระทบอย่างเงี้ยที่เป็นเรื่องราวภายนอกเนี่ย เขียนรูปมันไม่ทัน <laughs> จะมานั่งเพนติ้งเราก็ไม่ได้มีทักษะขนาดที่แบบว่า คิดแล้วมันรุนแรงมากตอนนั้นแล้วมาเขียนรูปแล้วแบบจะได้ดั่งใจเรา หรือว่าจะทำหนังก็โหยาก จะมาทำหนังอะไรหนังสั้นแล้วจะอะไรเนี่ยถ่ายมันก็ต้องไปตัดต่อต้องโอ้ยากยากแต่งเพลงก็
ครับผม
ก็ ก็ก็ยังไม่ใช่อะนะฮะเวลานั้นกวีต่างหากที่มันมันเป็นศิลปะที่มันเร็วสุด
อ่า ครับ
คือ ภายในซากมันก็ปุ๊บเนี่ยมันอยู่ในหัวแล้วมันเห็นเลยว่าเราเราเห็นรูปของเด็กที่มันอยู่หน้าปกหนังสือเราเห็นเด็กที่มันอยู่ในภาพข่าวตายกันเกลื่อนอย่างเงี้ยกวีเนี่ยเร็วสุดแล้วที่เราจะพูดในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราต้องการ
ครับผม อ่า ครับ
ได้
ครับ
เพราะงั้นวิธีการเขียนอย่างแรกก็คือเขียนแบบอย่างนี้ครับคือ มีอะไรมากระทบก็ก็ว่ากันไป
ครับ
แล้วค่อยมาเกลา
ครับ
มาขัดเกลาคำทีหลัง
อ่า
กับอีกวิธีนึงก็คือว่าอันนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากระทบส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องภายในหรือว่าเรื่องที่สั่งสมมาจากประสบการณ์อะไรต่างๆก็จะเอามาเขียน
เออก็คือ อ่าได้แหล่งมาจาก อ่าเรื่องราวชีวิตประจำวันสิ่งที่เห็นอยู่ครับผม
ครับครับ ส่วนคำก็จะใช้ ง่ายๆครับผมก็จะไม่ได้มีแบบ
ครับ
สัญลักษณ์อะไรมากมายนะในในในเนื้อหานะครับก็จะง่ายๆอ่านครับ
อ่า ครับก็ที่เท่าที่ฟังมาเท่าที่อ่านของพี่บูด้ามาก็ภาษาก็ใช้ง่ายสื่อสารคืออ่านเป็นเรื่องราวขั้นตอนรู้เรื่อง อ่าก็ไม่ได้ใช้ศัพท์อะไรที่ยากขนาดนั้นแล้วก็ต่อไปครับผมในการเขียนกวีแต่ละอ่าบทหรือแต่ละตอนเนี่ยแรงบันดาลใจมันต้องมีแล้วแหละพี่บูด้าได้มาจากตรงไหนบ้างครับ
ก็แรงบันดาลใจอย่างแรกก็อย่างที่บอกมาจากเรื่องที่มาจากภายนอก
ครับ ครับผม
และก็มาจากเรื่องที่มาจากภายใน
อืม
ก็คือประเภทที่เราอยากจะพูดอะไร อยู่ในใจเราก็มีศิลปะมีบทกวีอย่างเงี้ยนะครับเป็นพื้นที่ที่เราจะแสดงออกได้
ครับ
แล้วก็นอกนั้นมันก็บางทีก็ คือคนเขียนหนังสือเป็นไม่ต้องเป็นอาชีพก็ได้ครับแต่เขียนเพราะรักเขียนเพราะชอบเนี่ยผมว่าทุกคนแหละก็คือจะมีหมดก็คือว่า เวลาเราคิดเวลาเราอะไรต่างๆเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันอะไรเราก็เราจะเขียนลงด้วยปากกาบ้างลง Facebook บ้างลงอะไรต่างๆนี้บ้างมันก็
ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
ก็คือจริงๆแรงบันดาลใจก็จะมาจากหลักใหญ่ๆเนี่ยแหละครับครับ
ครับผมก็คือ
โลกภายนอกโลกภายใน
อ่า
ประมาณนี้
ถ้าถ้าใครอยากจะเขียนบ้างก็เอาสิ่งที่เราเห็นมามารวมกับตัวที่เราเป็นอยู่มาเป็นบทกวีได้
ได้ได้เลยครับได้เลย
ครับผมแล้วก็ก็คือพูดถึงเรื่องอ่าในเล่มนี้นะครับโลกภายในที่พี่บูด้าสื่อออกมาในเล่มนี้มันเป็นยังไงครับผม
โลกภายในส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการตั้งคำถามกับ
อืม
กับตัวกับตัวตนบ้างอย่างเช่นโอเคนี่มันมีอีกหลายบทนะฮะแต่ว่า
ครับผม
เอาสักบทหนึ่งที่เป็นเรื่องเมื่อกี้พูดถึงโลกภายนอกไปแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ อ่า
เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะให้เกิดสงครามอะไรต่างๆนี้แต่ว่าเรื่องของโลกภายในก็อย่างเช่น
ครับ
มีบทหนึ่งชื่อนอกใน
ครับผม
นะฮะ นั่งหมกตัวอยู่ในห้อง ที่แสงส่องไม่เคยถึง เนื้อเบียดถูอยู่กับกำแพงปูน คร่ำครวญกับความป่วยไข้นอกชายคา ยินเสียงคนไล่ฆ่าฟันด่าทอ เวลานี้ตัวไม่เปลือย ใจไม่เปล่า แต่นอกใน กำลังต่อสู้กันอย่างหนัก นอกนั้นทั้งขลาดกลัวคืนคม ในนี้หลีกลี้หวังรื่นรมแต่ปวดร้าว ใครต่อใครต่างส่งเสียงร้องยุให้ฉันเดินก้าว หากเพียงแต่แง้มประตูออก กลิ่นเศษเนื้อเหม็นไหม้ก็คลุ้งตลบอบอวน คือนี้มันไม่ได้มีอะไรมากระทบอะฮะแต่มันกำลังพูดถึงแบบเออสิ่งที่มันอยู่ภายในจิตใจเราว่าเออคือคน
ครับ
สังคมมันมันข้างนอก ข้างนอกมันก็เป็นสังคมที่วุ่นวายแบบที่เราเจอเจอกันอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ไอ้เพราะข้างนอกมันวุ่นวายบางทีมันก็เลยทำให้ข้างในของเรามันก็วุ่นวายเช่นเดียวกัน มันก็เต็มไปด้วยความแปลกแยก
ครับ
คือ วิกฤตของสังคมเนี่ยมันมันทำให้คนเรารู้สึกแปลกแยกกับตัวเองอยู่ตลอดเหมือนกัน
อืม
บางทีเราไม่รู้จะเชื่ออะไร อย่างความขัดแย้ง ทางการเมืองทางสังคมทางเศรษฐกิจบางทีเราโดนปะทะมาจากสื่อจากอะไรข้างนอกบางทีเราไม่รู้ว่าจะ
ครับ
เราไม่รู้จะเลือกอะไรเราไม่รู้จะเชื่ออะไรเราไม่รู้จะเอาตัวเองวางอยู่ตรงจุดไหน
อ่า อ่า
อย่างไรมันก็เกิดเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นความภาษาอังกฤษคงเรียก alienation นะนะก็คือเป็นความแปลกแยกที่
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอันนี้ก็คือโลกภายในซึ่งเรารู้สึกว่า เออมัน มันน่าจะเกิดขึ้นกับคนทุกคนละมั้ง
ครับ
ที่รู้สึกว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องแล้วก็แบบถ้าเราเปิดประตูออกไปข้างนอกเราคงจะต้องเจออะไรที่แบบโอ้โหละหมาดมากมายแต่การที่เราอยู่ข้างในก็ไม่ได้หมายความว่าเราหลีกหนีมันพ้น เราก็ต้องต่อสู้กับ
ครับ
ตัวเองต่อสู้กับสิ่งที่มันอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ต่อสู้ความคิดตัวเอง
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
ก็คือโลกภายนอกโลกภายในที่สื่อออกมาครับผม
ครับ
แล้วก็อยากให้พี่บูด้าแนะนำวิธีและขั้นตอนการทำหนังสือเกี่ยวกับวีเกี่ยวกับกวีทำเองครับผม อ่าเผื่อมีคนอยากไปทำ
จริงๆอ๋อครับครับ มันมีวิธีที่ ที่ เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้เขียนบทกวีเนี่ยเยอะฮะ
ครับ
เอาเฉพาะที่ไม่ได้พิมพ์ก่อนถ้าที่ไม่ได้พิมพ์เนี่ยก็ทุกคนคงทราบดีก็คือเดี๋ยวนี้เราเป็นยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็นอะไรต่างๆที่เป็นช่องทางเหล่านี้เนี่ย
ขายในแอป
อ่ามันก็เปิดโอกาสให้เราแสดงความคิดเห็นของเรา
ครับ
อ่าได้กลั่นกรองได้นะครับแสดงความเห็นของเราได้แล้วก็แน่นอน Facebook มันก็โพสต์ไปหนึ่งทีมันก็มีคนอ่านอะไรต่างๆส่งต่อกันไปใครชอบไม่ชอบจะกดไลค์ไม่ไลค์อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับอันนั้นก็คงเป็นช่องทางหนึ่ง
ครับ
เอ่อไม่ที่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการพิมพ์เลย
อืม
ชีวิตประจำวันมากๆนะครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คือพิมพ์ออกมา
ครับ
พิมพ์ออกมามันก็สำหรับผมก็มีอยู่สองแบบด้วยกัน
ครับ
คือเราพิมพ์ในลักษณะที่เป็นพิมพ์แบบจำกัด
อืม
เขาเรียกว่าเป็น print on demand
ครับ
ก็คือเดี๋ยวนี้เขาจะมีการ ถ้าเมื่อก่อนก็จะเป็น Xerox
อ่า
Xerox ประมาณร้อยเล่มมันตีราคาเท่าไหร่
ครับ
เราให้เพื่อนเราออกแบบจัดหน้าเราอาจจะอยากทำแล้วก็จัดเองได้แล้วก็เอาไปถ่ายเอกสาร ถ่ายเอกสารมันก็ถูกนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายกันห้าสิบสตางค์สามสิบสตางค์บ้างอะไรเงี้ยเพราะงั้น
ครับ
เอามาเย็บเย็บเล่มสั่งเขาเย็บก็ได้
อ่า
มันก็ผมว่าพันสองพันบาทก็สามารถที่เราจะเอาเอกสารแบบนี้ไปขายบ้างไปเผยแพร่ไปแจกคนที่เรารักได้แล้ว